โชคดีที่ยังช่วงนี้ยังมีเห็ดหลงเหลือให้ป้าอ้นได้เก็บนะคะ ยังมีดอกเล็กๆเหลืออยู่นะคะ ตรงนี้อีก เจออีกกลุ่มค่ะ ตรงนี้ดอกเขาบานมากแล้วนะคะ แล้วรูปร่างลักษณะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนเข้าป่าตามล่าหาเห็ดดำอีกแล้วนะคะ และวันนี้ป้าอ้นก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่ารอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม หรือเปล่าค่ะ แต่ทุกคนดูนี่ค่ะ ป๊อดป้าอ้นเจอกลุ่มนี้ดอกเหลืองๆสวยเลยนะคะ กลุ่มนี้มีไม่เยอะค่ะ แต่ว่า มองดูชัดมองดูง่ายค่ะ เย้ป้าอ้นมองเห็นทุกคนมองเห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ อันนี้คือป่าบ้านนอกนะคะ ป้าอ้นเพิ่งกลับจากในเมืองค่ะ เอาลุงไปทิ้งที่บ้านนอกปุ๊บป้าอ้นก็ขับรถมาปั๊บเลยนะคะ ขับรถเข้าป่า ลุงว่าโอ้ยเนาะ ไม่เข้าป่าวันหนึ่งนี่เธอจะจะตายไหมอะ เห็นเห็ด สำคัญกว่าสามีว่าสั้น แกก็แซวป้าอ้นเล่นไปงั้นเลยค่ะ แกเข้าใจว่า เข้าป่าหาเห็ดนี่คือ เป็นส่วนหนึ่งของ ชีวิตและจิตใจป้าอ้นนะคะ เวลาป้าอ้นเข้าป่า ได้เห็ดมานะคะ จะอารมณ์ดีทั้งวัน โอ้ ไปตัดรากไม้แทนเห็ด ดอกข้างในนี่สวยจัง อีกสองดอกน้อยค่ะ เจออีกกลุ่มค่ะ ตรงนี้ดอกเขาบานมากแล้วนะคะ แล้วรูปร่างลักษณะ ถ้ามือใหม่หัดเก็บนี่ จะจะเดินผ่านเลยนะคะ แต่ว่าป้าอ้นสังเกต ตรงตรงหลังหมวกเขานะคะ แล้วก็ขาเขาค่ะ โอเคค่ะ อย่าพูดเยอะ เก็บขาวันนี้เก็บ <laughs> แข่งกับเวลานะคะ รีบอีกแล้วป้าอ้น เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดก่อนค่ะ มาถึงบ้านนอกก็เย็นแล้วนะคะ เย็นแล้วเราก็ต้องมา แข่งกับความมืด เพราะว่าช่วงนี้มืดไวมากค่ะ กลุ่มตรงนี้ดึงง่ายค่ะ เดี๋ยวดึงไปตัดขาทีหลัง อาจจะตัดขาจะดึงบ้างแล้วก็จะใช้กรรไกรตัดบ้างนะคะ อยู่ที่สภาพของดินนะคะ ว่าเห็ดเขาดึงขึ้นมาง่ายหรือเปล่า ดูกลุ่มตรงนี้ค่ะ คือสีเขากลมกลืนกับสภาพแวดล้อมนะคะ คนเขาก็เลยเดินผ่านมองไม่เห็นค่ะ อันนี้ดอกใหญ่มาก เดินผ่าน อาจจะคนเขาเดินผ่านมองไม่เห็นแล้วก็ลักษณะของดอกของเขาอาจจะเขาไม่คุ้นตาค่ะ ตรงนี้ดอกจะเล็กกว่า เก็บข้ามไปดอกหนึ่งค่ะ เก็บฝั่งนี้มองไปเห็นดอกใหญ่ฝั่งนั้นแต่ว่า ทากำลังเล็มอยู่เลยค่ะ ไม่เก็บค่ะ เก็บอันนี้ดีกว่า กลมกลืนกับใบไม้นะคะ ฝั่งตรงข้ามก็อีกสีหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันมืดแล้วค่ะ เริ่มมองไม่เห็นแล้วนะคะ อุตส่าห์รีบบึงรถมานะ เก็บเท่าที่เก็บได้แล้วกันนะคะวันนี้ คือป่านี้เขาอยู่ไกลจากบ้านป้าอ้นนะ ถ้าอยู่แถวในเมืองคือจะขับ ขับรถไปหาทุกวันเลย พอเข้าป่าต้นไม้ใหญ่ ตาก็เริ่มลายทันทีเลยนะคะ หัวกุดก็เอาเนาะป้าอ้น โอ้ยเนาะ หยับติดถอย อุ้ยดอกนั้นสวยค่ะ เดี๋ยวไปตัดขาที่บ้านนะคะ อืมว่าเดี๋ยวไปตัดขาที่บ้าน เอาดินออกก่อน ป้าดูค่ะ คุณลุงไม่มาเป็นเพื่อนไม่มาชี้เป้าให้ป้าอ้นนะคะ ป้าอ้นมองหาจนตาลายแล้วค่ะ โชคดีที่ ดอกเขาใหญ่นะคะ ก็ถือว่าไม่เสียเที่ยวนะคะทุกคนวันนี้ พอดดูค่ะ โชคดีที่ยังช่วงนี้ยังมีเห็ดหลงเหลือให้ป้าอ้นได้เก็บนะคะ ดอกทางเองทางนี้อีกค่ะ ดอกนี้ก็กำลังจะมองข้ามไปแล้วนะคะ ยังมีดอกเล็กๆเหลืออยู่นะคะ แต่ว่าป้าอ้นไม่มีเวลาค่ะ ที่บอกไว้ต้นคลิปว่าจะเป็นคลิปเก็บเห็ดคลิปสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม หรือเปล่าค่ะ เพราะว่า เวลาหมดแล้ว และป้าอ้นก็จะไปเมืองไทยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะบอกพิกัดให้พี่สาวแกมาเก็บ แต่ตอนนี้เย็นมากแล้วค่ะ ป้าอ้น มองไม่เห็นค่ะทุกคน ค่ะ โอ้ย จะมาพรุ่งนี้ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าฝนตกทั้งวันค่ะ ไม่ใช่ตกอย่างเดียวนะคะ ตกหนักถึงหนักมากที่สุด เฮ้ย ตกหนักถึงหนักมาก ตกหนักมากถึงมากที่สุดค่ะ อย่างคุณลุงแกหยุดนะคะ ถ้าฝนตกแกไม่อยากออกเดิน แล้วแกอยากให้ อยู่เป็นเพื่อนแก อยู่เป็นเพื่อน ฉะนั้นวันนี้มาแล้วก็ไม่ อยากให้เสียเที่ยวนะคะ เก็บพยายามเก็บให้ได้มากที่สุดค่ะ เหลือนี่ดอกใหญ่อยู่ทางนี้ ที่เก็บช้าๆเพราะกลัวมันจะหักนะคะ อุปสรรคเยอะจุง ค่ะ ดอกใหญ่ๆยังหยงหลงหยง ยังหลงเหลืออยู่นะคะเนี่ย พี่ อ้นไม่เดินมาตรงนี้ตอนแรกนะคะ พี่ <laughs> อันนี้พูดกับพี่สาวนะ พี่อุบลเพราะว่าอ้นคิดว่าพี่มาเก็บไปหมดแล้ว ดูซิไปเสียเวลาอยู่ในป่าสนตั้งนานนะ สงสัยพี่แกเก็บได้เยอะแล้ว แกคงจะพอแล้วมั้งคะ เพราะบ้านแกอยู่ใกล้ๆตรงนี้เองค่ะ มันอยู่ในหลืบอะค่ะ นู่น ยังพอให้ได้ลุ้นได้เก็บนะคะ เสียดายที่ <laughs> มันมืดแล้วมองไม่ชัดค่ะ ดูค่ะ ป้าอ้นก็คิดว่าตรงนี้มันไม่เหลือให้เก็บแล้วก็เลยไม่ได้แวะตั้งแต่แรกนะคะ เสียดายค่ะ เสียเวลามากเลย ดูค่ะ พอเขาเจอน้ำแล้วเขาก็บานอลองช่องสวย เดี๋ยวป้าอ้นขอปิดคลิปนี้ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่า มันจะมืดแล้วค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้เห็ดนะคะ นกก็ร้อง โอ้ยดูค่ะ อยากเก็บก็อยากเก็บไอ้ มืดก็มืดเด้อ ดูค่ะ ดอกสวยๆยังอยู่ค่ะ เอ้าทำไมคนเขาไม่เก็บกันนะ เดี๋ยวขอกำนี้เป็นกำสุดท้าย จริงแท้แน่นอนค่ะ ตรงนี้อีก ขาอวบมาก ก็พอแทนๆกันกับรอบ กับ กับป่าสนนะคะ ป่านั้น ขาน้อย ขาผอมค่ะ พูดไม่ถูกสักทีนะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ